น้านี่เช่าพระทั่วไปเลยเนาะเดี๋ยวนี้พระอย่างนี้ผมเห็นนะมีหลายคนมาปล่อยเยอะมากนะผมแยกออกมาอันนี้สนใจอยู่แต่ตรงเนี้ยพระของน้าเขาตรงเนี้ยอาจจะคืนน้าเขาไปก็ดูที่สนใจแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อันนี้ผมปิดกล่องคืนน้าก่อนเลยนะ
ครับ
พระที่สนใจนะของพี่เขาเมื่อกี้ผมถามราคาคร่าวๆแล้วเหรียญละโตเนี่ยพี่เขาเอา 3,000 นะครับส่วนเหรียญเนี้ยเหรียญแซยิกเนี่ยเขาเอา 2,800 บาทส่วนเหรียญนี้เนี่ยน่าจะทำผิวใหม่อันนี้ผมมาออกมาก่อนน่าจะซื้อไม่ได้เหรียญนี้เท่าไหร่ฮะ
ครับ 4,000 ครับ
4,000 เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ครับ
อันนี้ฮะ
อันนี้ 5,500 ครับ
4,000 ได้ไหม
5,000 ครับไม่ไหว
เอาซื้อมาเกินนะองค์เนี้ยฮะ
ครับ องค์นี้ 17,000 ครับ
องค์เนี้ยคือพระเนี่ยอาจจะไม่ได้สวยตัวองค์พระเนี่ยหน้าตาติดไม่ชัดถ้าสวยๆเนี่ยพระไปเปลือยขายองค์หมื่นกว่าแต่ฟอร์มเนี่ยถ้าตีทอง10,000ตีพระสักอยู่สักประมาณ 4,000-5,000 ได้
ไม่พอจะมีตรงนี้สักหน่อยเหรอครับ
เดี๋ยวนะอยากปล่อยเลยกัน
ครับ ตะกรุดไหมครับ
อ๋อนี่เหรอฮะลุย
องค์นี้มีโอกาสแท้นะครับ
ครับ
แค่มีโอกาสนะแค่มีโอกาสนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งยิ้มนะ